สวัสดีครับผมปฏักทองคำซินบีมวยไทยครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อม
ประมาณ
<laughs> ซ้อมมาเรื่อยๆครับ
วันนี้มาแทนใช่ไหม
มาแต่
ยกคู่ทั้งคู่เลยอ่ะ หรือว่าเราคนเดียว
ยังไม่รู้เหมือนกัน
แต่มาแทนเรารู้ตัวกี่วัน
เพิ่งรู้ตัวเมื่อวานครับ
เมื่อวานนี้แต่เขาซ้อมอยู่แล้วเนาะมีรายการอยู่ไหม
ซ้อมอยู่ตลอด มีรายการอยู่ที่วันที่ 13ครับ
13ก็เลยยกเรามานี่เนาะก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับ ซินบีมวยไทยครับ
อยู่ที่จังหวัด
จังหวัดภูเก็ตครับ
มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมเราบ้างอยู่นะตอนนี้
มีพี่ๆในค่ายครับ
เปิดปีเพื่อนในค่ายกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 17 เมื่อวานครับ
สูงเท่าไหร่อ่ะ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
53 54 ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับใครโกโก้เคยต่อยเขาไหม
ยังครับ
ครั้งแรกเลยได้ทันดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
ยังครับ
แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเจอกันวางเกมวางแผนไงดี
ต่อยเรื่อยๆตามเกมครับ
ตามสไตล์เนาะเราค่อยแก้ไขวุฒิเข้าไปเดียวล่าสุดต่อยไหนมา
ต่อยที่กองทัพอากาศครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรดาราเกียรติจนิครับ
เพียงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ต่อย105ครับนั้น
105 วันนี้ประมาณ112เนาะเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ขาดดู
นิดเดียวสบายๆร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร่างกายเต็มร้อยแน่นอนครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
สมบูรณ์แข็งแรง
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่าย
พร้อมครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลประมาณ
ผมมา2 กิโลนิดๆครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
35 ไฟครับ
คนจังหวัด
จังหวัดตรังครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากติดตามเชียร์ผมด้วยครับเอาชัยชนะกลับบ้านแน่นอนครับ
ขอโชคดีฟังครับ